หากมีอาการปวดเอว ปวดร้าว ลงสะโพก ลงขานะคะ ลงไปถึงข้อเข่าและน่องฝ่าเท้า มีอาการชา ฝ่าเท้า หลังเท้า และกล้ามเนื้อขาอ่อนแรงค่ะ เวลาก้มเงย ไอจามก็จะมีอาการปวดมากขึ้นค่ะ นี่คืออาการของหมอนรองกระดูกทับเส้นค่ะ อย่าปล่อยไว้ อย่าละเลยนะคะ ใส่ใจตั้งแต่วันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันพลอยงามตา ผู้เชี่ยวชาญการนวดมีประสบการณ์มากกว่า 20 ปี จากช่องสุขภาพดีบอกต่อกับงามตาด้วยค่ะ คลิปนี้นะคะงามตาก็จะมาพูดถึงโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นค่ะ หากใครมีอาการปวดหลังนะคะ กล้ามเนื้อหลังนะคะ จะมีอาการแข็งเกร็งและเส้นตึงค่ะ กระดูกก็จะคดงอเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งค่ะ และจะมีจุดกดเจ็บข้างกระดูกสันหลังค่ะ มีอาการปวดกระเบนเหน็บนะคะ ร้าวลงแก้มก้น สะโพก ขาด้านหลัง ลงไปถึงน่องนะคะ และก็ฝ่าเท้า หลังเท้าขาก็จะมีการอ่อนแรงร่วมด้วยนะคะ หากเป็นมากๆขาลีบได้ค่ะ ซึ่งอาการเหล่านี้นะคะ ท่านผู้ป่วยสามารถที่จะรักษาให้หายได้ค่ะ 80% การดูแลเบื้องต้นนะคะ คือพบแพทย์และทำกายภาพบำบัดนะคะ แม้แต่นวดก็สามารถนวดได้ค่ะ นวดกับผู้เชี่ยวชาญ นวดรีแลกซ์เบาๆนะคะ รีดเส้นเบาๆนะคะ ห้ามเหยียบกดหนักหรือดัดนะคะ จะทำให้เป็นอันตรายต่อผู้ที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นค่ะ การนวดก็จะช่วยให้กล้ามเนื้อที่แข็งเกร็งยืดหยุ่นทำให้เลือดไปเลี้ยงตรงที่มีปัญหาทำให้กล้ามเนื้อตรงนั้นอ่อนตัวลงและก็ทำให้เลือดลมเดินสะดวก ท่านสามารถที่จะประคบร้อนควบคู่กับการนวดได้นะคะ ขอย้ำอย่านวดหนักค่ะ อย่ากดหนักกดลึกและก็อย่าเหยียบ ให้นวดเพียงเบาๆเท่านั้น นวดรีดเส้นจะช่วยได้ค่ะ อาการเหล่านี้นะคะ งามตาก็อยากจะแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งซึ่งเป็นที่ตอบโจทย์ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ใช้ดีจริงๆ ผู้ทานเห็นผลและบอกต่อค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ชื่อว่าดีบูนหรือดีบูเน่ค่ะ นี่นะคะดีบูนหรือดีบูเน่ชนิดผงกล่องสั้นนี้เป็นชนิดผงค่ะ1กล่องมี5ซองชงดื่มละลายในน้ำนะคะ และมีผลิตภัณฑ์ ดีบูนแคปซูลค่ะ1กล่องมี30แคปซูลค่ะ3แผงด้วยกันหากอาการเบื้องต้นนะคะงามตาแนะนำให้เป็นดีบูนเป็นชนิดผงก่อนค่ะซึ่งการดูดซึมจะดีและเห็นผลไวมากกว่าค่ะและตอบโจทย์ได้ไวกว่า หลังจากนั้นนะคะให้ทานฟื้นฟูต่อเนื่องด้วยผลิตภัณฑ์ดีบูนชนิดแคปซูลค่ะเพื่อ ผลระยะยาว ไม่ให้กลับมาเป็นซ้ำค่ะ นะคะวิธีการทานที่เห็นผลทานตามคำผู้แนะนำจะเห็นผลแน่นอนค่ะ สอบถามสั่งซื้อโทร 063-848-4738 ขอย้ำ 063-848-4738 งามตาเป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีบูนทั้งชนิดผงและชนิดแคปซูลค่ะ ท่านสามารถรับชมในวิดีโอนี้ได้ค่ะว่าสารอาหารดีบูนมีอะไรบ้าง
ในช่วงปีพุทธศักราช 2543 ถึง 2553 องค์การอนามัยโลก WHO ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อ ผู้ป่วยด้วยโรคดังกล่าว อายุเฉลี่ยอยู่ที่ 40-60 ปี มีสถิติผู้ป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมถึง 50% ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลามโดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลามถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่าและมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟเพรเดนจากประเทศสหรัฐอเมริกาพบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้นสามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อนรวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อมดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extracts ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ e ในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกายรวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบ ด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อ มีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น จากการสำรวจในประเทศไทย ประชากรจำนวนถึง 10 ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุน โดย 80% เป็นเพศหญิง ประชากรอีก 34 ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ คือ 1,000 ถึง 1,500 มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา
มีสารอาหารตัวไหนบ้างและสรรพคุณอย่างไรท่านก็ได้ชมในวิดีโอแล้วนะคะ สั่งซื้อโทร 063-848-4738 งามตาเป็นตัวแทนจำหน่ายค่ะ จากสำนักงานใหญ่โดยตรง รหัส SM 5675 ค่ะ ขอย้ำสั่งซื้อกับตัวแทนที่มีรหัส SM ค่ะ จะได้ของแท้แน่นอนค่ะ ระวังของปลอมเลียนแบบนะคะ ส่งฟรีถึงไวเก็บเงินปลายทางค่ะ ฝากกดติดตามช่องสุขภาพดีบอกต่อกับงามตาด้วยค่ะ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ให้กับคนที่คุณรักด้วยนะคะ คนในครอบครัวที่มีปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูกทับเส้น ปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูกนะคะ มีอายุมากอาจจะมีปัญหาเหล่านี้ค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะ คลิปนี้งามตาก็ขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่กับคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ